สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการสร้างกราฟด้วย Microsoft Excel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะสาธิตวิธีการออกแบบกราฟแท่งนะครับ เพื่อแสดงข้อมูลในรูปแบบแบบนี้นะครับ อลองมาดูนะครับ สมมุติว่าเรามีข้อมูลนะครับ นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมสมมุติขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ข้อมูลของจริงเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบห้า แยกตามประเทศนะครับ โดยที่ผมต้องการสร้างเป็นกราฟออกมาแสดงผลแยกตามประเทศนะครับ ก็คือประเทศจีน ญี่ปุ่น เกาหลี รัสเซียแบบนี้นะครับ แล้วก็แสดงค่าเฉลี่ยนะครับ แยกตามประเทศออกมาแบบนี้ อ่าลองมาดูนะครับ หลักการในการทำกราฟแบบนี้นะครับ เริ่มต้นมามาดูก่อนว่า ถ้าเราอยากจะแสดงผลข้อมูลแบบนี้ Excel มีตัวช่วยอะไรบ้างนะครับ ผมก็เลือกข้อมูลตรงนี้ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ Quick Analysis มาที่ Chart ไปที่ More แล้วกันนะครับ มาดูนะครับ รูปแบบนะฮะถ้าเรามีข้อมูลแบบนี้นะครับ ที่แกน x เป็นปีเนี่ยเราก็อาจจะใช้กราฟเส้นได้นะครับอลองดูนะครับ เอากราฟเส้นตัวนี้มา แต่อาจจะดูแล้ว เราอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับสมมติรูปแบบแบบนี้เราไม่เอานะครับ คราวนี้มาเอารูปแบบอื่นนะครับ ดูสิครับ เป็นกราฟแท่งแบบนี้นะครับ ข้างล่างก็เป็นปี แต่ว่าอันนี้นะครับ ในหนึ่งปีทุกประเทศจะอยู่ร่วมกันตรงนี้นะครับ เราก็บอกแบบนี้ก็ไม่ใช่แบบที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ดูไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูนี้ดีกว่า อ่า แบบนี้นะครับ แบบนี้ดูเหมือนจะเป็นอันที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ก็คือแต่ละประเทศนะครับ อย่างเช่นประเทศจีนนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบห้า แล้วก็ไล่ไปนะครับ แต่อันนี้ก็คือกราฟแต่ละอันนะครับ ก็เป็นแต่ละสีแยกจากกัน เราสามารถเข้าไปนั่งเปลี่ยนสีทีละแท่งก็ได้นะครับ เราจะก็ได้กราฟหน้าตาคล้ายๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปหาวิธีการใส่แกน x เป็นปีแทนที่จะใช้สีในการแยกปีใช่ไหมครับ เราก็มาใส่ในแกนแบบนี้เนี่ยนะฮะ แต่ครั้นี้ผมจะแนะนำวิธีนี้ดีกว่านะครับ คือถ้าเรามีข้อมูลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผม copy มาไว้อีกชีตหนึ่งนะฮะ หลักการง่ายๆนะครับ ถ้าทำแบบค่อนข้างแมนนวลนะครับ ผมก็ย้ายข้อมูลตรงนี้เนี่ยลงมานะฮะ ให้เป็นแต่ละประเทศเป็นแต่ละซีรีส์โดยที่มีการเว้นไว้สักหนึ่งแถวนะฮะ เดี๋ยวผมลบแถวว่างทิ้งนะฮะ ให้มีหนึ่งแถวว่างเพื่อจะให้เป็นตัวคั่นระหว่างกราฟนะครับ อันนี้รัสเซียตรงนี้นะครับ ผมก็ย้ายลงมาเหมือนกัน อ่าผมจะได้ข้อมูลแบบนี้นะครับ ถัดมาผมก็ Copy ตัวปีตัวนี้เนี่ย Ctrl C Copy แล้ว Ctrl V แปะไว้นะครับ อ่า สมมุติอันนี้คือหน้าตาข้อมูลของผมเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้ลองดูนะครับ ถ้าผมเอาข้อมูลนี้มาพอตกราฟนะครับ เลือกข้อมูลตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ แล้วผมก็มาเลือกตรงนี้นะครับ Quick Analysis Chart นะครับ ไปที่ More อ่าดูนะครับ มันจะมีกราฟที่หน้าตาแบบใกล้เคียงกับที่เราต้องการละคราวนี้อ่าสมมติผมเลือกแบบนี้ละกันนะฮะ กดโอเค เห็นไหมครับ เราก็จะได้กราฟออกมาละนะฮะ คราวนี้ที่เหลือก็คือเป็นการตกแต่งความกว้างของกราฟนะครับทำนองนั้นสมมติผมทำเลยแล้วกัน คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ คลิกขวา แล้วก็ format data series นะฮะ ตรง gap เนี่ยก็ให้น้อยๆหน่อยนะครับ สมมติเอาประมาณ ยี่สิบสี่อ่ะสมมติถ้าเราแค่นี้เราโอเค series overlap สมมติเอาอารมณ์แบบนี้ ก็ใช้ได้ละนะฮะ เห็นไหมครับ เราจะได้ข้อมูลของเราออกมา คราวนี้นะครับ หากเราต้องการที่จะเติมค่าเฉลี่ยเข้าไปนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ ก็ใช้หลักการเดิมนะครับ แล้วก็หาค่าเฉลี่ยออกมานะครับ สมมุติว่าตรงนี้นะครับ ผมพิมพ์ ค่าเฉลี่ยของอันนี้หมายถึงค่าเฉลี่ยของ นักท่องเที่ยวชาวจีน ถัดมาก็ ค่าเฉลี่ยของนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นนะ อันนี้ก็กึ่งกึ่ง manual นะครับ จริงๆเราจะเขียนเป็นสูตรแบบค่อนข้างจะอัตโนมัติก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ เอาหลักการแล้วกันนะครับ ของเกาหลี แล้วก็ของรัสเซียนะครับ คราวนี้พอเราได้แบบนี้มาเราก็ใส่สูตรธรรมดานะครับ ว่าเท่ากับตัวนี้นะครับ แล้วก็ Copy ลงมาเป็นของ จีนนะครับ ของญี่ปุ่นก็ทำแบบเดียวกันนะครับ Fix ไว้ Copy ลงมา ตัวนี้ก็ทำแบบเดียวกันเท่ากับตัวนี้ Fix ไว้ Copy ลงมา ถัดมาก็ตัวนี้เท่ากับตัวนี้ อ่าเราได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นมาอีก สี่ ซีรีส์นะครับ จากกราฟอันนี้นะครับ ตอนที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย คราวนี้เดี๋ยวผมจะรวมอีก สี่ ซีรีส์นี้เข้าไป ซึ่งทำหน้าที่เป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ อ่าใส่เข้ามาก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ตัวพวกนี้นะครับ พอใส่เข้ามาเครื่องจะมองเป็น stack bar นะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตัวที่เป็น stack bar ให้เป็นเส้นนะครับ ก็คือพวกค่าเฉลี่ยเนี่ย ผมก็กลับมาคลิกที่ กราฟนะฮะ แล้วก็มาที่ Design นะครับ เปลี่ยน Chart Type นะครับ ตรง Chart Type นะครับ สังเกตง่ายๆไอ้พวกนี้เนี่ย ตัวข้างล่างที่เป็นพวกเส้นค่าเฉลี่ย ผมก็เปลี่ยนเป็นแบบกราฟเส้นให้หมดนะฮะ ดูครับ พอผมเปลี่ยนปุ๊บอันนี้ก็เป็นเส้นไปละ ตัวถัดมานี้ก็เส้น ตัวนี้ก็เส้น แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เส้นเหมือนกัน เห็นไหมครับ ผมก็ได้เป็นกราฟออกมานะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้หากเราต้องการที่จะใส่ตัว China Japan เข้าไปแบบกราฟรูปรูปนี้นะครับ เพื่อให้เป็นกรุ๊ปแทนที่จะมาแสดงเป็นตัว Legend ข้างล่างด้วยสีตรงนี้นะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับ เราจะต้องทำเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คืออย่างเช่นตรงนี้ผมพิมพ์เท่ากับ China ใส่เข้าไปด้านนี้ แล้วก็ตรงนี้ Japan พิมพ์ตัวนี้ Korea แล้วตัวนี้รัสเซียนะฮะ อ่าพอเราได้แบบนี้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยหากเราต้องการทำ grouping graph นะครับ เราจะต้องมาวาดกราฟรูปนี้ใหม่นะครับ เพื่อความง่ายนะครับ ผมว่าใช้วาดใหม่ เลือกข้อมูลโดยที่รวมตัวแบบนี้เข้าไปด้วยนะฮะ แล้วก็คลิกตรงนี้มาที่ชาร์ตนะครับอ๋อนะฮะ แล้วก็เลือกแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราต้องไปแก้ตัวเส้นค่าเฉลี่ยอีกรอบนะครับ พอได้แล้วเห็นไหมครับ คราวนี้เราจะมี grouping แบบนี้ แล้วเราก็มาแก้เส้นค่าเฉลี่ยคลิกไปนะครับ change ตัว chart type ทำอีกรอบนึงนะครับ เป็นเส้น ตรงนี้ก็เป็นเส้น อ่า คราวนี้เราก็จะได้กราฟละ แล้วคราวนี้ตัว legend ตรงนี้ไม่มีความจำเป็นเห็นไหมครับ เราจะได้กราฟรูปนี้ออกมานะฮะ แล้วตัวนี้ลบทิ้งไปได้ละนะฮะ ส่วนที่เหลือก็เป็นเรื่องของการตกแต่งข้อมูลนะครับ ว่าอยากจะให้ข้อมูลเป็นแบบไหนนะฮะ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวมาทำตัวนี้นะฮะ คลิกขวา Data Series นะครับ แคปเนี่ยให้น้อยๆหน่อยนะฮะ อ่า นะครับ ถัดมาก็ไปแก้ที่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ให้เป็นสีเหมือนกันเพียงแค่ให้สีอ่อนลงอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมคลิกไว้มา format outline แล้วก็เลือกตัวนี้สีอ่อนลงเดี๋ยวอ่อนไปหน่อย เดี๋ยวเอาตรงนี้ดีกว่านะฮะ แล้วตรงนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ outline อ่า คราวนี้เราก็จะได้กราฟแบบที่มีเส้นค่าเฉลี่ยแล้วนะครับ แต่คราวนี้ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวปีพวกนี้เนี่ย หากเราต้องการ format ให้เป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาคล้ายๆว่าเรารู้ว่าเป็นปี สองพัน ขึ้นต้นเนี่ย เรามีตัวขีดแบบนี้นะครับ single quote แล้วตามด้วยปี น่าจะดูง่ายกว่านะฮะ ประหยัดเนื้อที่นะครับ ไม่ต้องเอียงคอดู งั้นเทคนิคเป็นอย่างนี้นะครับ เราทำได้หลายแบบนะครับ วิธีที่ตรงไปตรงมาเลยนะครับ ผมก็บอกว่าเนี่ยพิมพ์เข้าไปดื้อๆเลยนะครับ แบบนี้ ข้อมูลนี้ลบทิ้งนะครับ อันนี้ต้องใส่ single quote สองครั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ผิด ตรงนี้ต้องเป็น single quote สองครั้ง สิบห้า เห็นไหมครับ เราก็ได้เป็นเนี่ยปีแบบนี้ออกมานะฮะ เราก็ copy ตัวนี้แล้วก็มาแปะตรงที่เหลือก็เสร็จนะฮะ แปะไป แปะไปนะครับ มาดูที่กราฟเห็นไหมครับ เราก็ได้ format แบบนี้ออกมานะฮะ หรือว่าจริงๆแล้วเราจะเขียนเป็นสูตรก็ได้นะครับ แทนที่จะมานั่งทำแบบเมื่อกี้เองเนี่ย เขียนเป็นสูตรก็ได้ เอาปีกลับมาใหม่ก่อนนะฮะ ถ้าจะเขียนเป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวอย่างแรกผมขอ Copy ค่าตรงนี้มาก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วตรงนี้ผมใช้ตัว place special ให้เป็น value ปกติ อ่า แล้วคราวนี้ตัวศูนย์พวกนี้ลบทิ้งไปนะครับ อ่า คราวนี้นะครับ ตรงคอลัมน์ที่เป็นปีอันนี้ผมจะใช้สูตรในการเขียนแทนนะครับ ผมก็บอกว่า if นะครับ บอกว่าให้แสดงแค่ตัวปี สองพันสิบ กับ สองพันสิบห้า ระหว่างทางไม่ต้องเอานะครับ ผมก็บอกว่าตัวนี้ เอ ห้า เท่ากับ ก็คือถ้าแสดงหัวท้ายก็คือบอกว่าถ้า เอ ห้า เท่ากับค่า min ของช่วงข้อมูลอันนี้นะครับ ในนี้มี or อยู่ใช่ไหมครับ หรือว่า เอ ห้า เท่ากับ max ของช่วงข้อมูล เอ ห้า ถึง เอ สิบ แบบนี้นะครับ แล้วก็ฟิกเข้าไป ดูหลักการนะครับ ก็ให้ค่าเป็นตัวเอาสองตัวสุดท้ายของ เอ ห้า ออกมานะครับ เอ ห้า สอง แล้วก็มาเชื่อมด้วยตัว single quote แบบนี้ อ่า เดี๋ยวนะครับ ส่วนที่เหลือคงนับวงเล็บให้ถูกเป็นใช้ได้ ตรงนี้ต้องวงเล็บปิดตรงนี้นะครับ อันนี้น่าจะเกินนะเนี่ย อ่า เห็นไหมครับ พอสูตรเสร็จเราก็จะได้แบบนี้ เราก็ copy สูตรนี้ลงมาดูนะฮะ อ๋อ เดี๋ยวถ้าไม่ใช่ เดี๋ยวนะครับ ผมต้องแก้นิดนึงนะครับ ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็ให้เป็นค่าโล่งๆ เอาใหม่นะฮะ เห็นไหมครับ ผมจะได้เป็นข้อมูลแบบนี้ แล้วเราก็ทำแบบเดียวกันกับ Japan Korea รัสเซียนะครับ แล้วในลักษณะนี้นะครับ เนื่องจากปีของทุกประเทศเนี่ยเหมือนกัน ผมก็ใช้สูตรเนี่ย copy แล้วก็มาแปะในตัวอีกประเทศที่เหลือได้เลยนะฮะ เห็นไหมครับ พอทำแบบนี้ได้ปุ๊บ เราก็ได้ format แบบนี้ออกมานะครับ ส่วนตัว title นะครับ เราก็ใส่เข้าไปได้นะครับ chart title เนี่ย สมมติผมให้เชื่อมไปที่ ซี สอง ผมก็คลิกตรงนี้ ที่ chart title มาพิมพ์เท่ากับ ซี สอง ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เราจะได้หน้าตาของกราฟแท่งที่อนุญาตให้เราสามารถเปรียบเทียบค่าพร้อมกับใส่ค่าเฉลี่ยได้ในลักษณะเช่นนี้เอาละครับ สำหรับตัวอย่างเทคนิคในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ